ไม่
ครับ เอาใหม่ หยอดปุก หมดหรือยัง หมด เออ หมด อ่ะ ไปนั่งรอ ไปนั่งรอ นั่งรอ อ่ะ แม่วางให้ หยิบขึ้นเอง หนึ่ง สอง สองละ เออ สาม อ่ะ นั่งรอ นั่งรอตรงนั้นแหละ เดี๋ยวแม่ให้ นั่ง เออ เออ อ่ะ เดี๋ยวแม่ให้อีก หมดหรือยัง หมดหรือยังครับ ไปนั่งก่อนสิ ไปนั่งก่อน นั่ง อ่ะ ขอก่อน
จับ
จับ อ้าว เออ เอาวางไว้ อ้าว หมด หมดแล้วครับ หมดแล้วบอแบเนี่ย อ่ะ หยอดปุกได้ เอาหยอดกระปุกครับ เออ หยอดปุก ครับ อึ๊บ เอา ได้ไหมเนี่ย เอา ใจเย็นๆ สิ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ โอ้ มันหนัก อ่ะ ใส่เลย เอาใส่ เอาใส่ เอาหยอด หยอด ได้แล้ว เก่งมาก ตบมือก่อน ตบมือเก่งๆ หมดแล้ว ตบมือเก่งๆ ก่อน หมดแล้วครับ ไม่ไปแล้ว มันหมดแล้ว ปุกมันหมดแล้ว หยอดปุกตรงนี้พอ มันหมดแล้ว ยกไหวไหมอะ ยกไหวไหม อ่ะ ลองยกดูสิ อ่ะ หิ้วดูดิ ไหวไหม อ่ะ หิ้วดูดิ ไหวไหม อ่ะ จับตรงนี้ อ่ะ ไหวไหม พอแล้ว พอแล้วครับ บ๊ายบาย กรัน อ่ะ เก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ เอ้ย หนักหนัก อุ้ย กระปุกของใครเนี่ย พอแล้ว อุ้ย ทับขาหักแล้ว นั่น มันหนัก บ๊ายบายก่อน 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 บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนสิ ป๊าป๊าอยู่อีกห้องนึง บ๊ายบายก่อน หนุ่มเกาหลีน้อย โอ๊ย ไหนอะ